จิตอ่ะพี่จิตไม่ได้ไปค่ะ ไม่มีนะคะพวกรีถึงงานเรียบร้อยดีมากค่ะ ดีมาก ปฏิบัติงานดีมากนะคะ ใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพกับแม่พรุ่งนี้ได้นะคะพรุ่งนี้แม่จะไปเป็นเจ้าภาพให้ลุงเป๊ก ใครที่ไม่ได้ไป หรือ จะร่วมด้วยช่วยกันได้เลยนะคะ ขอบคุณครับคุณมุกกี้ ก็ส่งพวงหรีดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกัน พรุ่งนี้ถ้า ใครจะไปนะคะ เจอกันที่วัดคุณนาที 6:30 นะคะ เพราะพระสวด 1 ทุ่ม มีเสื้อขายไหม <laughs> มีขายไหมคะ เดี๋ยวต้องคุยกับคุณน้ำอะค่ะ เพราะว่าคุณน้ำเขาทำมาให้แม่23ไม่มีค่ะ ไม่มีไลฟ์สดค่ะ ไกลค่ะ ไปไม่ไหวค่าใช้จ่ายเยอะ หน้าที่เรียบร้อยวันนี้ลานอนเลยนะ แล้วพรุ่งนี้ก็รีบมาด้วยดูดิผมเผ้า วันนี้ปวดท้องปวดหัวมากค่ะ มุกมาหน่อยไม่ได้เหรอซื้อยาแก้ปวดท้องมาให้หน่อย ปวดท้องมากเลย วันนี้มีไลฟ์ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เขาปล่อยเพลงใหม่
แต่พรุ่งนี้
เจมิ่งก็เลยชวนเขามา ร้องเพลงใหม่ให้ฟัง
เดี๋ยวถ้ามีไม่มีเดี๋ยวบอกนะคะ
อะไรมาให้
มาเร็วช่วยติ้งให้แม่ก่อน
เพลงใหม่เจมิ่ง
30ไปเหมือนเดิม <laughs> พวกเด็กๆเขาทำมาให้ใส่จ้ะ เดี๋ยวถามเขาก่อนว่าเขาอยากจะทำขายไหม ถ้าเขาทำเดี๋ยวจะบอกนะ นะจ๊ะ คุณแวววิภาคะ แม่เคยโดนหลอกด้วย มีคนบอกว่า ยังไม่ได้หาเลยค่ะ แต่ช่วยมาได้เลยค่ะ ถ้าได้ก็ถ้าพอได้นะก็จะหาแม่แนทยิ้มยากเรียกเท่าไหร่นะ 6,000 ค่ะ ถ้าไปนู้นนะคะ มัน แพงมากค่ะ ก็ไม่ต้อง ไม่งดดูสัก2 วันนะคะ เพราะไกลและแพงค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮะ สั่งอะไร
ขอบคุณคุณชาบูค่ะ ก็พรุ่งนี้ใครจะไปก็เชิญได้เลยนะคะ งานลุงเป๊กเจอกันที่วัดนะคะ เฮียหมูค่ะ
สั่งเอา
ก็ต้องค่ามีค่าใช้จ่ายเหมือนไกลมากค่ะ
หนาวไหมขวัญว่าต้องมีเย็นแน่เลย ไม่ได้อยากเลย
งานลุงเป๊กก็เหรอคะที่ถามว่าที่ไหนอ่ะ สวัสดีค่ะคุณกาญจนาสวัสดีคุณสมศรีค่ะนี่แฟนคลับหน้าเก่าๆของเราทั้งนั้นเลยที่เข้ามาดู
แม่ดูแฟนเฟิร์ส แคนดี้เดี๋ยวนี้ ก็
สวัสดีนะคะ สวัสดีเจ๊เต้าสระบุรีอยู่สระบุรีวันนี้ต้องมาดูนะคะ มาค่ะ